สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่ที่สดชื่น อากาศดีนะคะ มองดูสิคะ ท้องนาสวยมาก วิวเดิม แต่ location เปลี่ยนไป วันนี้มีข้าวนะคะ น้องดูสิคะ มองชัดไหม มีข้าวขึ้นแล้ว ชาวนามาเขาเรียกหว่านข้าวโปรยข้าวคุณต่ายชอบพูดคำว่าโปรยข้าว <laughs> นะคะ ดูสิคะสวยงามมากเลย มีความสุขตอนนี้ ตะวันก็ขึ้นมาแล้วค่ะ วันนี้ต่ายไม่ได้เก็บตะวันนะ ตะวันโชว์ตะวันค่ะโชว์ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ดูสิคะดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆนะคะ โอ้ยมีความสุขมากเลยอ่ะ ใครจะมาอยู่กับต่ายก็มาเร็ว <laughs> มีแต่ไทยใหญ่มาอยู่ <laughs> ไทยใหญ่สุดน่ารักนะคะ น้องคนนี้น่ารักมากเลยต่ายชอบเขา ค่ะ วันนี้เครื่องบินไม่มาหาเราเลย นะคะ พอดีวันนี้ต่ายก็จะไป นัดเพื่อนมาจะไปเที่ยวกันค่ะ เที่ยวโรงพยาบาลตรวจสุขภาพ <laughs> ประจำปีค่ะประจำปีนะคะ สวยไหม ถ้าสวยไหม ถ้าสวย สวยแล้วปิดเลยค่ะ